ยืนได้ไหมครับ อ่ะโอเคนะครับจะได้ไวนะฮะโอเค สินค้าตัวใหม่ที่เรามีการเปิดตัวแล้วมีจำหน่ายแล้วนะครับแล้วก็มี อยู่ในงานของ 18 ปีครั้งนี้ก็คือมี 2 รุ่นนะครับวันนี้นำมาโชว์รุ่นหนึ่งบนเวทีซึ่งใช้รุ่นนี้สาธิตด้วยนะครับคราวนี้มาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าน้ำอัลคาไลน์คืออะไรนะครับน้ำอัลคาไลน์คืออะไรจริงๆมันมีข้อมูลมากมายนะครับทางอินเทอร์เน็ตอะไรก็ตามก็จะบอกว่าอัลคาไลน์เนี่ยคือน้ำที่มีความเป็นด่าง น้ำที่มีความเป็นด่างนะครับซึ่งในเรื่องของความเป็นด่างเนี่ยนะครับมีงานวิจัยหลายงานวิจัยระบุไว้เลยว่าความเป็นด่างเป็นสิ่งที่มะเร็งเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ความเป็นด่างเป็นสิ่งที่มะเร็งไม่ชอบมะเร็งชอบสภาพความเป็นกรด มนุษย์เราเนี่ยมีเลือด pH ในเลือดเนี่ยเป็นด่างอ่อนๆนะครับ pH ในเลือดมนุษย์ที่แข็งแรงปกติมันจะอยู่ที่ 7.4 pH มีตั้งแต่นะครับไล่ไปเลยนะครับ 0 1 2 3 ไปถึง 14 นะฮะ pH เป็นกลางคือ 7 ตรงนี้นะ อ่อนกว่า 7 มีสภาพความเป็นกรดมากกว่า 7 มีสภาพความเป็นด่างเลือดมนุษย์มี pH มาตรฐานอยู่ที่ 7.4 นั่นแปลว่าเลือดมนุษย์เป็นด่างหรือเป็นกรดครับ ด่างอ่อนๆนะครับถ้ามนุษย์คนเราปกติมี pH ประมาณ 7.4 คนนั้นจะแข็งแรงสุขภาพดีแล้วคนนั้นเซลล์มะเร็งจะทำอะไรเขาไม่ได้ แต่ประเด็นก็คือว่าแล้วทำไมคนเรา pH ในเลือดถึงลดลงได้น้ำเหลืองน้ำต่างๆในร่างกายทำไมถึงลดลงได้ก็เนื่องมาจากอาหารการกินนะครับอาหารการกินต่างๆก็จะเป็นอาหารที่มีความเป็นกรดทำให้เกิดมะเร็งได้ง่ายนะครับผมก็จะไปเร็วๆนะครับเขาบอกว่าสถิติคนไทยเสียชีวิตมากที่สุดก็คือมะเร็ง มะเร็งเป็นโรคที่เป็นยอดฮิตอันดับหนึ่งนะครับอยู่ในกระแสนิยม นะครับเพราะถ้าใครตามกระแสก็ต้องเป็นมะเร็งนะครับจากข้อมูลนี้นะฮะแต่เราไม่นิยมอย่างนี้นะครับก็ให้เห็นว่านะครับ 23% จาก 100% น่ะคนเป็นเสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะครับก็ให้ดูตัวเลขนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับจากนั้น สาเหตุของมะเร็งเกิดจากอะไรไวที่สุดนะครับก็คือนะครับ อาหารการกินอาหารบางอย่างสร้างมะเร็งครับเราทราบกันอยู่แล้วนะครับเนื้อสัตว์เอ่ยของปิ้งย่างเอ่ยนะครับอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับก็จะเป็นมีความเป็นกรดสูงนะครับก็ทำให้เป็นสาเหตุของมะเร็งได้นะครับสาเหตุมาจากมลภาวะในอากาศก็ได้นะครับแล้วก็มีเรื่องความเครียดเพราะฉะนั้นทำกิฟฟารีนอย่าเครียดนะครับ ทำกิฟฟารีนต้องไม่เครียดแต่เราจริงจังนะครับอ่ะคราวนี้มาเรื่อง pH ที่ผมจะเรียนท่านฟัง ค่า pH มันมีการวัดค่านะครับ ค่า pH มีการวัดค่าก็คือไล่ไปตั้ง 14 pH แต่ผมจะเล่าให้ท่านฟังที่เกี่ยวกับน้ำนะครับที่เป็นน้ำอัลคาไลน์นะครับก็คือ pH เป็นกลางคือ 7 โดยส่วนใหญ่น้ำประปามี pH เป็นกลาง นะครับน้ำประปาที่เรานำมาใช้บริโภคนะครับอุปโภคเนี่ยนะฮะจะมี pH เป็นกลางนะครับอาหารการกินบางชนิดมีความเป็นกรดนะครับก็คือไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับเนื้อสัตว์นะครับ pH จะลงมาที่ 5.4 หรือแม้แต่เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ pH ก็จะต่ำเพราะฉะนั้นทานแอลกอฮอล์มากอาจจะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเห็นไหมฮะที่เขาว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์บางประเภทก็มีความเป็นกรดนะครับส่วนผลไม้ผักผลไม้ผักใบเขียวผักสดผลไม้สดหรือแม้แต่ท่านทานคลอโรฟิลอยู่แล้วเนี่ยนะฮะนั่นมีความเป็นด่างอยู่แล้ว นะครับ แต่ความเป็นด่างที่เหมาะกับน้ำดื่มที่ดีจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ7กว่าๆคือ 7.5 ถึงประมาณ 9 ไม่เกิน 9.5 เป็น pH ของน้ำอัลคาไลน์ที่ดี ถ้าเกินกว่านี้มันก็จะเกินกำลังของการดื่ม เช่น ถ้าสมมติว่า pH ไปถึง 11 เนี่ยเขาบอกว่าเป็น pH ของน้ำยาปรับผ้านุ่ม คือทำผ้านุ่มได้ไง แต่ไม่ได้เหมาะกับการบริโภค เพราะฉะนั้นน้ำที่เหมาะกับการบริโภค pH จะประมาณ 7.5 นะครับ ถึงประมาณ 9.5 ไม่เกิน 10 นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนอัลคาไลน์รุ่นใหม่ 2 รุ่นที่เปิดตัวเนี่ยทำน้ำให้เป็น pH ประมาณ 7.5 ถึง 8.5 9 เต็มที่จะไม่เกิน 10 เราจัดการระบบเราเรียบร้อยนะครับ ด้วยนวัตกรรมการทำน้ำอัลคาไลน์ที่เป็นสิทธิบัตรเฉพาะของเรานะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูค่าสีนิดนึงนะครับ อันนี้มาตรฐานทั่วโลกก็จะมีอยู่ก็คือถ้าค่า pH เป็นกลางเนี่ยก็จะมีสีวัดเนี่ยเป็นสีเขียว นะครับ ถ้าอ่อนกว่ากลางคืออ่อนกว่า7เนี่ย6 5 4จะลงมาค่อนข้างมาเหลืองจนถึงส้ม แต่ถ้ามากกว่า 7 คือเป็นด่างเนี่ยนะครับ เป็นอัลคาไลน์เนี่ยนะครับ ก็จะ ฟ้าน้ำเงินม่วงหรือม่วงทึบไปเลย นี่คือเป็นด่างนะครับ ถามว่าการวัดค่านี้วัดด้วยอะไร วัดด้วยน้ำยาทดสอบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น เรามีเครื่อง2รุ่น ซึ่งนะครับ ต้องเรียนว่าเครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ เป็นการถ้าเปลี่ยนเป็นรถคือเปลี่ยนเครื่องยนต์ เข้าใจนะฮะ เปลี่ยนเครื่องยนต์ให้มีสมรรถนะมากขึ้นนะครับ มีเทคโนโลยีการทำน้ำให้เป็นอัลคาไลน์นะครับ นอกจากแร่ธาตุที่มีประโยชน์แล้วจะมีอัลคาไลน์ด้วย และสารกรองที่ทรงประสิทธิภาพยังคงมีเหมือนเดิม แต่เพิ่มความเป็นอัลคาไลน์เข้าไปนะครับ ที่สำคัญเพิ่มประสิทธิภาพอัลคาไลน์แต่ราคาไม่ได้เพิ่ม ราคาไม่ได้เพิ่ม เพราะฉะนั้นให้ท่านได้สามารถขยายงานได้อย่างง่ายนะครับ แกรนด์พลัสก็เช่นเดียวกันนะครับ เพิ่มความเป็นอัลคาไลน์ข้างในโดยการที่เราเพิ่มหินแร่อัลคาไลน์เข้าไป ละลายผ่านชั้นหินแร่ ซึ่งเครื่องน้ำกิฟฟารีนแกรนด์พลัสอัลคาไลน์เนี่ยสามารถสาธิตได้ง่าย ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการสาธิตบนเวทีให้ดูเลย ดีไหมครับ มาดูเลยครับ ขออนุญาตมาทางนี้นะฮะ โอเคครับ ผมมีน้ำอยู่ 2-3 ประเภทให้ท่านดูนะฮะบนด้านหน้าเวทีนะครับ เราจะมีน้ำบางประเภท เราจะมาเทียบความเป็นกรดด่างของน้ำแต่ละประเภทกันนะครับ ผมจะไล่เรียงตั้งแต่น้ำที่มีค่าคิดว่าความเป็นกรดน่าจะคือน้ำอัดลมใช่ไหมฮะ เวลาเราทานน้ำอัดลมเนี่ยนะดื่มน้ำอัดลมเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าซ่านะครับ มันจะมีค่าความเป็นกรดด่างพอสมควร เราจะมาเทียบค่าความเป็นกรดด่างโดยการที่เติมลงไป1แก้วนะครับ นะครับ แล้วถามว่าเราจะรู้ค่าความเป็นกรดด่างได้อย่างไร เราก็มีน้ำยาทดสอบ pH นะครับ ซึ่งอันนี้จะมีจำหน่ายนะครับ จะมีจำหน่าย การวัดค่า pH นะครับ ถ้าเมื่อสักครู่ที่เห็นบนจอนะครับ มีสีของแต่ละสีเป็นค่า pH นะครับ แต่ในส่วนของชุดสาธิตเราก็จะมีสีของ pH ต่างๆไว้ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าเรามีค่าตั้งแต่ค่า pH ตั้งแต่ 6 ไปจนถึง 10 แล้วนะฮะ 16 ถึง 11 เพราะฉะนั้นอ่อนกว่า 6 นี่คือถือว่าเป็นกรดแล้วฮะ อ่อนกว่า 7 เนี่ยเป็นกรดแล้วนะครับ มันจะเขียวไปหาเหลืองและส้ม ส่วนความเป็นด่างเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เขียวน้ำเงินฟ้าน้ำเงินแล้วก็ไปม่วงทึบนะครับ เรามีชุดสาธิตตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มจากน้ำอัดลมก่อน น่าจะเป็นกรดหรือมีความเป็นด่าง ผมหยดด้วยความรวดเร็วนะฮะ อาจจะเห็นชัดแต่ไม่ค่อยชัด หยดไปประมาณ 3 หยด 1 2 3 นะครับ 4 หยดนะครับ เขย่าเลยนะฮะ ออกสีเลยครับ ก็แปลว่าน้ำอัดลมมีค่าความเป็น ครับผมลำดับต่อไปด้วยความรวดเร็วผมมีน้ำดื่มบางประเภทที่ว่าน้ำ RO เคยเห็นใช่ไหมฮะ เคยได้ยินนะ reverse osmosis นะฮะเป็นน้ำกรองแบบ ดึงเอาแร่ธาตุต่างๆออกด้วยก็เป็นน้ำสะอาดที่ไม่มีแร่ธาตุนะครับด้วยความรวดเร็วนะฮะ เทในปริมาณใกล้เคียงกัน แล้วก็หยดน้ำยาทดสอบลงไปเช่นเดียวกันดูว่าน้ำดื่มประเภทนี้จะมีค่าความเป็นกรดหรือด่างนะครับ4หยดเท่ากันเขย่าครับ เป็นไงครับ เขียวเข้มหรือเขียวอ่อนครับ กรดอ่อนๆใช่ไหมอ่อนๆนี่คือ6นะฮะอ่ะด้วยความอะไรค่าอะไรดีน้ำดื่มทั่วไปน้ำดื่มทั่วไป น้ำดื่มทั่วไปนะครับ เราซื้อตามห้างร้านทั่วไป เหมือนกันครับ3หยด เริ่มจะขึ้นมาแล้ว น้ำดื่มในท้องตลาดบางประเภทก็เป็นน้ำที่มีแร่ธาตุอยู่พอสมควรก็จะให้ความเป็นด่างพอสมควรนะครับส่วนน้ำประเภท RO ก็จะไม่มีแร่ธาตุเลยคราวนี้น้ำที่เป็นน้ำแร่จริงๆในท้องตลาด นะครับน้ำแร่จริงๆท้องตลาดขายเป็นขวดนะฮะขวด30กว่าบาทตอนนี้นะครับ เราเทลงไป โอเคนะครับ หยดเลยนะครับ ก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆคือเข้าเกณฑ์มีค่าความเป็นด่างมากขึ้นเรื่อยๆมีแร่ธาตุน้ำจะมีความเป็นด่างอยู่แล้วนะครับคราวนี้ ผมได้เตรียมน้ำอัลคาไลน์ที่กดจากเครื่องแต่ด้วยความรวดเร็วผมจะกดจากเครื่องเลยนะครับแล้วมาดูค่าของน้ำในเครื่องนะครับ มาดูนะครับผมจะไว้ตรงนี้นะครับ น้ำ จากเครื่องน้ำกิฟฟารีนอัลคาไลน์นะครับ3หยดเท่ากันนะครับ ก็จะเพิ่ม pH มาเป็นประมาณ7ประมาณ 8.5 นะครับหลักการทำงานก็คือว่ามีหินอัลคาไลน์ข้างในที่ปรับสภาพและเพิ่ม pH ให้กับน้ำนะครับวันนี้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับถูกอาหารที่มีความเป็นกรดเข้ามาโจมตีทำให้ pH ในร่างกายนะครับลดลงนะครับมีความเสี่ยงมากขึ้นทำไงจะปลอดภัยครับสมมติว่านี่เป็นร่างกายเรา นะครับซึ่งมีความเป็นกรดอยู่ใช่ไหมครับทำไงปลอดภัยก็ดื่มน้ำที่เป็นอัลคาไลน์มากขึ้นนะครับก็กดลงไปในนี้นะครับซึ่งมีความ นี่ก็เป็นหนึ่งวิธีการสาธิตง่ายๆซึ่งท่านสามารถฝึกได้เห็นอย่างนี้แล้วเป็นไงครับน่าสนใจไหม ขยายงานได้ไหม นะครับอย่าลืมว่าเรามี2รุ่นก็คือมีทั้งรุ่นที่เป็นแกรนด์พลัสคือเติมน้ำนะครับปกติและก็ยังมีรุ่น Extra Pure นะครับขออนุญาตกลับมาที่จอสุดท้ายโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มี Extra Pure Alkaline นะครับซึ่งทั้ง2รุ่นนี้ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ โปรโมชั่นครับ โปรโมชั่นครับถึงสิ้นเดือนนะครับก็คือซื้อ 2 รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะรุ่นใดรุ่นหนึ่งซื้อ 1 เครื่องก็ฟรีเหยือกกรองน้ำเพียวแมท1เหยือกนะครับถึงสิ้นเดือนเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องกรองน้ำเอ็กซ์เพียวรุ่นเดิมอยู่สมัยแรกๆเลยสามารถนำมาแลกซื้อได้ในราคาพิเศษก็คือจากราคา 16,575 เหลือในราคา 8,775 บาทได้ PV ด้วยนะครับ 5,265 PV นะครับถึงสิ้นเดือนนะครับเพราะนั้นนี่คือสินค้าใหม่ที่จะเปิดตัวในงาน 18 ปีคราวนี้นะครับผมใช้เวลาสั้นๆนะครับแล้วเราพบกันที่บูธในงานไบเทคนะครับ 18 ปีครั้งหนึ่งขอบคุณครับสวัสดีครับ